สวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับสาวบ้านนา
ค่ะ Happy Birthday
และ FC ที่ติดตามทุกท่านนะครับ
ค่ะ สุขสันต์วันเกิดเฮงๆรวย
ขอบคุณมากครับวันนี้น่าจะไม่น่าจะละเอาทั้งบนทั้งล่างแล้วครับเพราะว่าฉลองวันเกิดให้
ๆอ๋อ
FC สักหน่อย
ค่ะ แต่เลขมีที่มาใช่ไหม คลิปนี้
ครับ เลขมีที่มาครับ
มีที่มาไปก่อนจ้ะ
เราจะจับเลข3ตัวให้ด้วยเลขมีที่มา3ชุด
โอเคจ้ะจ้ะ FC ถามมาเยอะเผื่อเขาไปจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เนาะ
ครับ ครับ
ค่ะ ตามต่อ
FC ที่เข้ามาใหม่ก็อย่าเพิ่งดูนะครับ
จ้ะ
ลงทุนบ้างสักนิดสักหน่อยอย่าให้มันผ่านไปเหมือนงวดที่แล้ว
เออเสียดายเนาะ9009
ครับ
จ้ะ
ครับยังไงก็ขึ้นรถไปกลับสักนิดสักหน่อยก็ได้
ค่ะ โอเคเนาะค่ะ ไปตามต่อจ้ะเลขมีที่มา1
ครับผม
มิถุนา 68จ้ะ
ครับผมวิ่งบน3ครับ
วิ่งไปที่3บนจ้ะ
ครับ63 83
6 6 3 8 3
93 96
9 3 9 6
เดี๋ยวผมจับชุด3ตัวให้3ชุด
จ้ะ
มี063
063
163
163
663
663
3ชุดนี้แหละครับผมได้ลอตเตอรี่มา2ชุดแล้วเหลือชุด663ยังหาไม่ได้
663นี่สวยเนาะไม่แน่นะ
หาลอตเตอรี่ไม่ได้เมื่อวานก็ไปหาแถวบ้านไม่มีไปเจอ163ก็เลยเอา163มา
อืม ค่ะ
ได้มา063
เลข
163ก็หลักร้อยที่ผมวางไว้นั่นแหละ
อ๋อ จ้ะ
ครับผมเอามาใส่ชุด63
มันเป็นเลขบนเนาะ
ใช่เพราะว่าชุดโครงสร้างผมก็เน้นไปที่เลข6ไง
อืม ค่ะ
ผมก็เลยฟัน63เลย
จ้ะ
จัดหนักได้นะชุดนี้
คือ63ชุดเดียวนี้ให้จัดหนักใช่ไหมคะ
ครับผมไม่มีปัญหาผมว่ายังไงก็ผ่านฉลุย
อืม จ้ะ แต่สาบนาว่าให้จับไว้ทุกตัวหน่อยนะ
ฉลองคน
จับไว้หน่อย
อะไรนะครับ
ให้ซื้อไว้ทุกตัว
ถามว่าไงนะ
ให้ซื้อ93ไว้ด้วย มันไม่แน่นะ93 เนี่ย
ครับซื้อหมดทุกชุดแหละครับผมแล้วก็มีหนักมีเบา
อืม ใช่ เบาบ้าง ถ้าตัวไหนหนักก็เน้นไปเลย เนาะ
ครับ4ชุดเนี่ยครับซื้อไว้เลย
อืม จ้ะ แต่เลข9 ก็อย่าทิ้งนะ
ลง
ไม่แน่ เนาะ93 96เนี่ย
ใช่
อืม
ก็ซื้อได้หมดแหละครับถ้ามันพลาดจาก3มันก็เป็น96นี่แหละครับ
จ้ะ อืม จ้ะ
เพราะว่าหลักหน่วยผมก็วางไว้ที่3กับ6ไง
จ้ะ
เขาก็มาแบบนี้ให้ก็คิดว่าน่าจะกันไปเหมือนกันในชุดหนึ่ง
ค่ะ
ถ้า 3ไม่มาเขาก็คิดว่าออก96แน่นอน
อืม จ้ะ คือถ้าใคร
เพราะว่าพี่เด็กเขาให้เลข9ตัวเลขล่างมาไง
อ๋อ ค่ะ แต่ถ้าใครไม่ชอบก็วิ่ง3ได้เลยบุญใช่ไหม3เนี่ยแหละ
ครับผม ครับวิ่งได้แน่นอนครับลงทุนได้
อืม จ้ะอืมโอ้ไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้เลยเด้อนี่23แล้วเนาะ
ครับ
อืม
ผมยังหาไม่ได้อยู่
อืม
ชุดหนึ่งอยู่เนี่ย
อืมแต่กลับให้ด้วยเนาะกลับสักนิดก็ได้เพราะงวดเมื่อกี้มันออกตัวกลับ
ใช่กลับหน่อยก็ได้ครับอะไรมันก็ไม่แน่นอน
อืม จ้ะแต่พูดถึงว่าก็ปักหลักให้แหละแต่ว่าให้กลับไหมหน่อยเพราะว่างวดเมื่อกี้ให้90ออก09เนาะ
ครับงวดเมื่อกี้ผมไม่ได้ดูในชุดโครงสร้างด้วยถ้าดูชุดโครงสร้างผมก็จะจับ09ให้แบบไม่ต้องกลับเหมือนกัน
ไม่แน่นอน อืมจ้ะอัน
พลาดไปเขาให้มายังไงก็จดออกมาอย่างนั้นเลย
อืมค่ะ
ก็ลืมดูโครงสร้างของเราเองว่าเรามี09เพราะโครงสร้างผมมี09ไง
จ้ะอืมค่ะ
เนี่ยถ้าเอาไปเปรียบเทียบกับโครงสร้างผมแล้วก็ ถ้ามันตรงกันหมดทั้ง4ชุดนี้ก็ไม่ต้องกลับ
จ้ะอืม
โครงสร้างเลข5ตัว
ค่ะ ก็ถือว่า
แต่ผมดูแล้วมันตรงหมดเลยนะ
ค่ะก็ถือว่าน้อยหางมากเลยนะ พูดถึงว่าเพราะมันเป็นตัวเลขตรงๆเนาะกลับไว้นิดหน่อย
ครับผม ครับผม
เพราะว่าส่วนมากจะมาตรง
ก็ประมาณนี้ฮะ
จ้ะโอ้ถือว่ากระชับมากแล้วแต่ก็รอฟังโค้งสุดท้ายอีกที ว่าจะเป็นยังไง
ครับผม
สำหรับภาพรวมเนาะ
ครับวันนี้ปล่อย2ช่องนะเลขมีที่มา
อ๋อ ค่ะ
อีกช่องหนึ่งน่าจะเป็นช่วงบ่าย
อืมค่ะก็
เพราะว่าเขาชอบลงให้ช่วงบ่าย
จ้ะก็รอฟังแต่เราลงเช้าเนาะก็รอฟังเอา
ครับ ครับ
จ้ะก็ถือว่านี่แหละปล่อยมาให้แล้ว
ครับก็อัดคลิปไว้หลายวันแล้วแหละแต่ให้ปล่อยวันนี้ปล่อยวันเกิด
อ๋อค่ะ
จะได้บุญกุศลครับผมให้ FC โชคดี
จ้ะ ค่ะโอ้เฮงๆปังๆเนาะสุขภาพร่างกายแข็งแรงอะไรก็ไม่สู้เท่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะ
ครับผม
ค่ะค่ะโอเคขอบคุณมากๆยังไงรอฟังโค้งสุดท้ายนะคะ
ครับผม
ค่ะค่ะสวัสดีจ้า
ครับสวัสดีครับผม
ค่ะเดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขเนาะค่ะเลขมีที่มาของเซียนปากช่องให้ฟังอีกรอบหนึ่ง ฟังให้จบฟังให้เข้าใจจ้ะ1 มิถุนา68วิ่งบนเป็นตัวเลขบนอย่างเดียวเด้อพี่น้อง3ตัวเดียวโคโลจ้ะ จับคู่63 83 93แล้วก็96จ้า3ตัว063 163และ663เพิ่นจับ3ตัวให้แต่เพิ่นเน้นให้หนักไปที่63 63นี่เน้นหนักค่ะนอกนั้นก็83 93 96นี่ก็ต่อยไว้จักหน่อยก็ได้พี่น้องค่ะแล้วก็63ก็อย่าลืมกลับไว้นำในเด้อค่ะเดี๋ยวสิเปรียบเทียบงวดเก่าให้เบิ่งนี่ งวดวังหันเพิ่นให้มาวิ่ง9เนาะค่ะให้90มันออก09มันออก309เพิ่นก็เลยว่ากลับไว้แน่จักหน่อย ค่ะเพราะสิบ่ได้เสียใจแต่ว่าปกติแล้วเลขเพิ่นตรงๆค่ะ เพิ่นคือหลัก3นี่สิอยู่ หน่วย หรือ 10 ประมาณนี้ล่ะ แต่ว่างวดนั้นเพิ่นให้มาเลข 10 เด้อจ้ะ แต่ว่างวดนี้เพิ่นปักหลักให้หน่วย เอากลับไว้นำแน่ก็ได้พี่น้องค่ะ เนาะค่ะ ย้ำคือเก่านั่นล่ะค่ะ สูตรหวยคำนวณมีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ ผู้ใดสงสัยหยังก็ตามเตอโทรเลยจ้ะ 0931414619 ผู้ใดอยากให้น้ำใจเพิ่นหรือค่าปากกา ค่ากาแฟเพิ่นกะ นี่ล่ะค่ะ พร้อมเพย์น่ะ เบอร์โทรเพิ่นนี่จ้ะ โอนได้จ้ะ ให้ทางเซียนเพิ่นโดยตรงเนาะค่ะ หรือว่าโทรสอบถามเพิ่น อยากคุยกับเพิ่นก็สามารถโทรหาเพิ่นได้ค่ะ เอาพี่น้องค่ะ พิจารณาเบิ่งสี่คู่เองจ้ะ งวดนี้เพิ่นพิเศษให้ก็คือจับสามตัวให้ค่ะ 063 163 และ 663 บ่แน่เด้ค่ะ เลขสัญจรนี่อาจสิออกเบิ้ลออกหามก็ได้ 663 นี่เนาะ เอาเดี๋ยวสิให้แคปหน้าจอจ้ะ ก็รอฟังว่าเพิ่นสิโค้งสุดท้ายตัวใดสำหรับสูตรเพิ่น แต่ว่าอันนี้เป็นน้อยหางแล้วค่ะ เลขมีที่มาที่เพิ่นนำมาแบ่งปันนี่ ก็ถือว่าน้อยแล้วค่ะ บนอย่างเดียวซื้อง่ายจ้ะ ไปหาจับฉลากกินแบ่งทิ้งไว้บ่แน่เด้อ รางวัลที่ 1 เนาะค่ะ อยู่บ่ไกลค่ะ FC ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้ะ เอาคลิปนี้บ่เว้าหลาย ใหญ่ไปรวยๆ เฮงๆ ปังๆ สู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วค่ะ สวัสดีจ้า
วาริวะหา ปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง